ตอนนี้เราจะมา เล่นเกม นี้กันเลยครับ ครับตอนนี้นะ <laughs> เสียงครับ ว้าว ดูด ดูทิปวอลครับ นอกจากนั้น เราก็จะไปเที่ยวกัน นะครับ จะเอาใช่ไหม ดูตัวลูกทอง นี่ครับอยู่ อืม อืม วิน ไปเที่ยวกันครับ ผมจะบอกอะไรให้นะนะครับ ว่าที่นี้มี ที่ ก็จะมี นะครับ ตรงนี้เลยครับ เจอกับตรงนี้ครับแล้วก็กระโดดลงไปแล้วก็จะเจอกับเขาครับ นี่คือตัวละครที่สามที่เรายังไม่ได้กดกดล็อกนะครับไม่รู้กดล็อกยังไงครับ นี่ไงตัวนี้เลย เก็บเงินก่อน จนจนอยู่ เออ ถ้าผมจะบอกอะไรให้อีกมีสูตรกลับหลังอยู่ตรงนี้นะครับเอาไปแปลเอาเองนะผมไม่แปลให้ ตรงนี้ ก็เราจะไปกัน อ่ะ เราก็จะกระโดดไปตรงนี้ อืมใช่ แล้วเราจะไป จะมีสูตรอยู่ตรงนั้นอีกสูตรหนึ่งเห็นไหมครับ นั่นครับสูตรนี้ครับ สูตรนั้นจะเป็นภาษาอะไรไม่รู้เป็นภาษาเกตเตอร์หรือว่าภาษาอะไรก็ไม่รู้ครับ เกตเตอร์ในอันเกตเตอร์ในอันเทลรู้จักไหมครับ นั่นแหละ แล้วผมจะบอกอะไรอีกอย่างหนึ่งตรงภูเขานี้มีอันนู้นอยู่มีเจ้าเดอะเวย์อยู่ครับ เป็นนักเข้าอยู่ เดี๋ยวไปหานักเข้ากัน เดี๋ยวผมไปเอารถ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 บังคับก่อนครับ คุณแอมเครื่องนี้จะเจ๋งนิดนึงนะเพราะว่า เครื่องนี้อัดคลิปได้ด้วย โทรศัพท์ของคุณน้องนาอัดคลิปได้แต่ที่คุณเอามาอยู่ นะครับผมน่าจะไปเลย วู้ คันนี้จะออกตัวแรงนะครับ แต่ว่าขับไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ออกตัวแรงแต่ว่าขับไม่แรง นี่คือความสามารถครับสามารถ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาก่อน นะว่าอยู่ตรงไหน ช่องของเจ้านักโทษเนี่ย นี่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 เห็นไหมครับจะมีเงินเต็มเลย The Way ครับอ่านว่า The Way เดี๋ยวเราจะเข้าไปครับ นี่ไงมีเจ้า The Way อยู่ตัวใหญ่มาก เจ้า The Way ตัวใหญ่แล้วก็จะมีสูตรตรงนี้นะ เอาเอาไปพิมพ์ก่อนเอาเอาไปพิมพ์กันเอาเอง เอาไปพิมพ์เอา เดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดอะไรเนี่ย เอาไปพิมพ์กันเอาเองนะ ผมไม่พิมพ์ให้หรอก ไม่พิมพ์ไม่พิมพ์อะไรทั้งนั้นแหละ เอาไปพิมพ์กันเอาเองนะ เอาเอาเอา ใช่อ่ะ อืม สุดยาก นี้ เดี๋ยวผมลองใช้สูตรดูนะ อันนี้เดี๋ยว ผมไม่ใช้สูตรดีกว่า เอาไปแปลกันเดี๋ยวเอง นะ มีเงินหนึ่งก้อน ไม่ ผมบั๊กครับ เดี๋ยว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  เดี๋ยวออกเดี๋ยว แล้วเราจะเข้าไปได้ไงนี่ มันบั๊กนะ แล้วรถไปอยู่ข้างในนั้นด้วย อ้าวแล้ว เงินก่อนก็ได้ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น มีอะไรอีกไหมที่เดี๋ยว มีเงินอยู่ตรงนั้นเราเก็บไม่ได้ ต้องใช้สูตรก่อนถึงจะเก็บได้ ที่เดี๋ยวบ๊ายบาย ภูเขาก็มีเงินนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเก็บดีกว่า แล้วไม่เอาไปหารถก่อนเก็บรถเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะเอารถคันนี้ ไม่ผมไม่ดู เราดูก็ได้ครับ อ๋อเป็นรถถังปิ้วปิ้วปิ้ว แล้วก็ปิ้วปิ้วปิ้วมากับรถถังพังไปสองแล้วก็ระเบิดตูมตูม บ้านก็พังไปอีก เหลือสี่แค่นั้น เหลือสี่ก็ยิงเข้าไปอีกตูม อ้าวคราวนี้เหลือสองคัน เหลือสองคันยิงเข้าไป เอาฝั่งมนุษย์เหลือแค่สอง แล้วก็ยิงเข้าไปยิงเข้าไปจนจบแล้วก็ระเบิดทั้งคู่ จนระเบิดหายไปทั้งโลกจาก ตอนนั้น มันก็จะระเบิดจะหายไปทั้งโลก เอาเดี๋ยวผมออกยังไงนี่ แป๊บนึงนะครับผม นี่มาแล้วครับ อ่ามาแล้ว มาแล้วครับ ไปกันเลยครับ ว้าว เอามีรถอ๋อนี่เรารถมอเตอร์ไซค์ดีกว่าไม่เอาดีกว่ารถคันนี้ไหม ว่าแต่จะปิดยังไงนี่ครับ ไม่รู้เลย ว้าว The way รถบิน รถบินก็ วอ ว้าว เราจะไปหา โอ้ยคันนี้พังง่ายจังเลยนี่ใช่ไหมนี่ จะพังเหรอใช่ไหมนี่ ไม่ เราจะไปหาอะไรกันดี จะไปที่เมืองใหม่ก็แล้วกัน ตรงเกาะนี้จะมีรถซิ่งทะลุโค้งอยู่แรงมาก ไม่รู้ไม่รู้แรงเท่าล้อล่อไหม แต่ว่าซิ่งทะลุโค้งแน่นอน เดี๋ยวเราไปเกาะหน้า ซิ่งทะลุโค้งในเกาะนะครับ เราไปกับรถคันนี้เลย โอ้ว้าวบินได้ด้วยอุ้ย รถจะพังอีกไม่ช้าแต่นี้ มันจะบินเลยนะครับ โอ้ รถจะพังแล้วนี่ อ้าวอ้าว อ้าว เอาซิ่งตกน้ำแล้วนี่ สวัสดีครับ ล้อเลี้ยวเองอะผมไม่ได้ยังไม่ได้กดเลี้ยวเลยสิ เนี่ยผมยังไม่ได้กดเลี้ยวเลี้ยวเองเดี๋ยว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  ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเกาะนี่เรารถบินไปไหน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ บินไปไหนไม่ ไม่ได้ตกน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ล้อเลี้ยวเองผมไม่ได้กดเลี้ยวเห็นไหม เนี่ยเลี้ยวเองอะ ยังไม่ได้กดเลี้ยวข้างนี้เลย ผมยังไม่ได้กดเลี้ยวข้างนี้เลยไปเองเลี้ยวเองแต่ว่าจะพังไหมนี่ไม่ช้า รถซิ่งทะลุโค้งในเกาะนี้โอ๊ยอันนี้ก็ชน เดี๋ยว พลังน้ำ ในนี้ครับไปกันเลยครับซิ่งไปเลย ว้าว รถเลี้ยวเองครับไม่รู้เป็นอะไร เอาจอดตรงนี้เลยแหละเอา อ้วเลยอ้วหนึ่งทีสองที ไม่ไม่ได้แข็ง นี่เอา นู่นนู่นรถซิ่งทะลุโค้งเห็นไหม ว้าว นี่เอาคันนี้ก็แล้วกันรถซิ่งทะลุโค้งนี่ คันนี้แรงมากนะ แรงจนทะลุโค้งเลย จะไปด้านไหนอะ